วันนี้ เรามีข่าวดีมาบอกอย่างที่บอกไปว่าเป็นโอกาสดีนะเจ้าเพราะว่าทุกท่านจะอยู่ในพื้นที่ในชุมชน ท่านก็จะใกล้กันกับหนุ่มๆทั้งหลายนะเจ้าซึ่ง บนจอนะเจ้าบนจอเนาะถ้าข้างหลังมาหันใต้โทรศัพท์สูงเอานะเจ้าเนาะแต่เดี๋ยวเขาจะส่ง นะ คือห่วงอายุสองหรือเก้าปีซึ่งการสมัครนะเจ้าณเวลานี้เนี่ยของในพื้นที่มทบสามสิบสองลำปางของเราเนี่ยนะเจ้าพักอยู่สามร้อยกว่านาย นะเจ้าเนาะสอง สองสามสองนะโอ้เลขแต่ถ้ามาหมดแล้วนี่ก็ถูกมานี่นะสองร้อยสามสิบสองยอดของ จังหวัดลำปางของเราเนี่ยเราที่จะเข้าผลัดหนึ่งผลัด กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะเจ้าแพทย์แล้วก็แต่ละท่านเนี่ยนะเจ้าที่มาร่วมประชุมกันณที่นี้นะเจ้าเนาะ โดย หากว่าน้องๆสมัครนะเจ้าเนาะตึงสองห่วงอายุตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าปีสามารถที่จะร้องขอได้นะเจ้าว่า จะอยู่จังหวัดไหน จะอยู่พลัดไหน คนบอกว่าใกล้บ้านใกล้แฟนได้หมด นะเจ้าใกล้บ้านได้แฟนได้หมดแต่ถ้าเขาจับใบดำใบแดงเน่าได้ใบแดงเนี่ยพอถึงเวลาก็บอกว่า ผมผมบอกเป็นเรื่อง ผมก็ติดแฟนนี่นะแล้วก็เสียโอกาสนะเจ้าคือยังอายุสิบแปดถึงสามปีเนี่ยถ้าเขาสมัครแล้วเนี่ยผลัดหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะขอเข้าสอบเป็นนักเรียนนายสิบได้เลยซึ่งเป็นมีการติวเพิ่มนะเจ้าจะฟังข้อมูลข่าวสารตามที่ได้ขึ้นที่หน้าจอนะเจ้าว่าช่วงนี้สวัสดีน้องสินมาสายนะโดน